สวนกระแสเจ้าของแบรนด์สกินแคร์ชื่อดังเลือกให้โอกาสแม่เกตุแทนที่จะขึ้นไลฟ์เทศกาลเจนนี่ชื่นชมให้กำลังใจแม่ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูมหกรรมไลฟ์ขายของมาราธอนของนักร้องชื่อดังเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นจนเกิดปรากฏการณ์เทศกาลเจนนี่จนมีดาราแห่ตบเท้าเข้าร่วมไลฟ์จำนวนมากสร้างยอดขายทะลุ ห้าร้อยถึงหกร้อย ล้านบาทในเวลาอันรวดเร็วล่าสุดมะตูมอัครเรศนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงมากความสามารถเจ้าของโรงงานผลิตสกินแคร์ชื่อดังจากเครือสุภาพรและผู้ก่อตั้งแบรนด์เวชสำอางระดับพรีเมียมไบโอเซลคอสเมซูติคอลตัดสินใจติดต่อแม่เกตุสมเกตแทนการเข้าไลฟ์เจนนี่เป็นที่เรียบร้อยโดยเมื่อค่ำของวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมามะตูมเจ้าของผลิตภัณฑ์ไบโอเซลนำแม่เกตุไลฟ์ผ่านเพจมีผู้ชมคึกคักไม่แพ้กันบรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะพร้อมความอบอุ่นและพลังบวกทำเอาสะท้านใจแฟนคลับกันทั้งไลฟ์โดยในไลฟ์ครั้งนี้คุณมะตูมที่มาพร้อมกับหมอเคนนายแพทย์ศิวดลแพทย์ด้านความงามและหนึ่งในผู้บริหารของแบรนด์ได้พูดคุยกับแม่เกตุถึงชีวิตดราม่าต่างๆและวิธีรับมือกับกระแสข่าวลือที่ผ่านมาอย่างตรงไปตรงมาแต่เปี่ยมไปด้วยความอบอุ่นดีใจที่ได้ร่วมงานกับคุณแม่เข้าใจว่าคุณแม่ต้องผ่านอะไรมาเยอะได้มาเห็นคุณแม่ขายของทำงานเหมือนน้องเจนนี่ผมก็ปลื้มและเป็นกำลังใจให้ครับขอแค่คนที่จริงใจและมีพลังบวกมันคือสิ่งที่ผมอยากส่งต่อจากแบรนด์ไบโอเซลเวชสำอางสำหรับคนวัยสามสิบความงามที่มาจากความจริงใจและพลังจากข้างในแม่เกตุตอบด้วยรอยยิ้มเวลามีดราม่าแม่พยายามอ่านคอมเมนต์จากแฟนๆที่ให้กำลังใจสิ่งที่ผ่านไปแล้วมันไม่ดีแม่ก็จะไม่ทำอีกแม่ตั้งใจจะทำแต่สิ่งดีๆเท่านั้นค่ะอย่างไรก็ตามสำหรับไลฟ์นี้ยังถือว่าได้บุญร่วมกันอีกด้วยเพราะบริษัทมีความประสงค์บริจาครายได้ สองเปอร์เซ็นต์ ให้กับ World Vision Thailand เพื่อช่วยเหลือเด็กๆและครอบครัวยากไร้ทั่วประเทศแคมเปญนี้จะเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการในเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกแปด สำหรับแบรนด์ ไบโอเซล คอสเมซูติคอล เป็นเวชสำอางที่เกิดจากความร่วมมือของทีมแพทย์และเภสัชกรผู้เชี่ยวชาญโดยมุ่งเน้นความปลอดภัยและผลลัพธ์ที่พิสูจน์ได้จริงปัจจุบันวางจำหน่ายในคลินิกความงามชั้นนำในกรุงเทพและกำลังจะกระจายทั่วประเทศพร้อมสโลแกนความงามที่มีหัวใจเพราะไม่ใช่แค่ผิวที่ดีแต่คือความดีที่ส่งต่อได้จากหัวใจของผู้สร้างสู่ผู้ใช้จริงขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ